ฮัลโหล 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 อ่าวีจิเลือกวีจิเลือกสิวีจิเลือกอ่ะเลือก วีจิดูรูปก่อนวีจิชอบอันไหน อ้าวไปให้ดูชอบอันไหนคะ วีจิชอบอันไหน อ่าได้เห็นไหมของหนูมาแล้ววีจิมาแล้วลูก นี่ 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 โอ้ยดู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  เก่งมากหิวหิวหิวลูก หิวใช่ไหมคะ นี่เออเดี๋ยวของหนูก็มาแล้ว เขาเรียกอาหารว่างลูกอาหารว่าง อืมอืม <laughs> วีจิ วีจิครับ วีจิ วีจิ วีจิครับ วีจิ วีจิเล่นอะไรลูก จะเล่นอะไรคะ หืม ฮะ นี่ วีจิ วีจิเอ้ย วีจิขานี่
วีจิหันหน้ามาลูก วีจิ
โอ้โอ้โหเล่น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  ไหนไหนไหนดูซิ Stand up วีจิ stand up stand up stand up เร็ว วีจิยืนขึ้น วีจิ วีจิ
จิ แล้ว
ไม่ได้ยึดติดกับฐานจริงๆของประชาชนในแต่ละพื้นที่เนี่ยได้สสเข้าสภา และเวลาก็เกิดปัญหาอย่างนี้ในอนาคตใหม่เป็นอย่างนั้นนะครับ คุณสมเจตคุณถนอมท่านพลเอกสมเจตคุณถนอมครับล่าสุดก็พูด